ไปที่ไอดีหลักได้ไหม โอ้โห มาแล้วมาแล้วอัปเดตหลัก ตัวอะไรจะมานะตัวอะไรจะมานะ อะไรจะมานะตัวเหรอคนดูเนี่ย มูนอู้เป็นถังสีเลยเหรอ ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คไลฟ์ก่อนเช็คไลฟ์ก่อน ดีครับดีครับสวัสดีก่อนไม่มีใครมาแต่ก็สวัสดีก่อน เฮ้ยหายละ ลืมปล่อยเน็ต อย่าอย่า เปิ้ลไม่ได้มาตอนสี่โมงอ่ะโหไลฟ์ช้าจัดเลยว่ะไอ้หนูเอ้ย มาช้าไปเลยมาช้าดีกว่าไม่มาว่ะโด มาว่ะคำพูดนี้มาว่ะ Life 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 I could all to know love อืมเช็คไลฟ์ตัวเองก่อน มาถึงก็ โอเค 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 ไม่มีปัญหาอะไรมากมาย อู้ฉลองครบรอบสิบปี LINE Ranger ครับใจดีแจก point หนึ่งพันล้าน เฮ้ยหนึ่งร้อยล้าน เฮ้ยหนึ่งล้านดิโอ้หนึ่งล้าน point อะไรครับเนี่ย นี่เราแบบ เราคนดูของเราหนึ่งคนดีกว่าวะ <laughs> หนึ่งคนคนดูนี่ก็คือตัวผมเองนี่แหละครับ เผื่อใครมาดูย้อนหลังก็ ก็มีเพื่อนดู ว้าว เป็นกระป๋องสเปรย์ เป็นสายพ่น พ่นสีใช่ไหมรอบนี้ เอ่อ เป็น เปิดตัว Ranger Graffiti อย่าเด้อเดือนกรกฎาคมสามชนิด อู้ ตัวกาชา มีเกียร์ใหม่วะอุ้ยมีเกียร์ใหม่ด้วยเหรอ เฮ้ย เพิ่มโอกาสสำหรับอุปกรณ์เล่นน้ำเครื่องแบบร้อนเย็ดแค่อุปกรณ์ใหม่ แล้วก็ buff แค่นี้ อะไรมาใหม่บ้างเอ่ย ไปที่กาชา เฮ้ยมืดๆไงไม่รู้ เอ้ย อย่าช้านะอู้ แล้วตามคาดเดา ตัวนี้ท่าแสงใช่ไหม ว้าว ตามที่เขาบอกมาท่าแสง ฮะ สายว่องไวแล้วอะไรเนี่ย หากโจมตีโดนศัตรูพลัง อ๋อ ความแม่นยำและทักษะ อ๋อ บัฟว่างั้นเถอะ แล้วก็ มีโอกาสป้องกันศัตรู มีโอกาสทำให้การป้องกันของศัตรูเอ้า อุ้ย มึงกากวะเนี่ยไอ้หนู เรื่องผลลัพธ์ศัตรูห้ามใช้ทักษะลดระยะ ลดระยะโจมตีของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ย เมื่อเพิ่มพลังโจมตี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าความ เสียหายจาก Critical Hit สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราความแม่นยำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มึงล้อกูเล่นปะเนี่ย มึงล้อกูเล่นปะเนี่ย ตัวแค่นี้เนี่ยนะ จะดีไหมวะเนี่ย ไม่อยาก spoil ว่ามันไม่ดีเลยวะ อือหือ กูเตรียมสี่สิบตัวมา กูรอ collabo แน่เลย อือหือ มาธาตุน้ำปะเนี่ย นั่นไงธาตุน้ำจริงด้วย <laughs> โอ้สามทาสีว่ะ สร้างความเสียหาย สามพันเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลัง อู้บลาวอ่ะ เอาเรื่องนะเนี่ย แล้วก็สร้างความเสียหาย สองพันสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยดิ สองพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพื้นที่ลด จำนวนพื้นที่ลดพลังป้องกันของรถไฟฟ้า สามหมื่น ลดอัตราหลบหลีก สาย summon ก็เหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ ลดความเสียหายรูผีเมื่อพักพวกในทีม โอ้โห ใช้ได้นะตัวนี้ ท่าน้ำตัวนี้ใช้ได้ คือสายพลังเหรอ หืม สายพลัง สร้างความเสียหาย แล้วก็สร้างความเสียหาย ลดป้องกัน ลดไม่ทะลุด้วย โอ้โห อันนี้ถอยหลังแล้วไม่ทะลุ ไอ้หนูเองจะสู้บอสเคด้วย อันนี้คือธาตุไม้ปะ น้ำอีก อู้ น้ำมาบ่อยๆเลย เยอะเลยผลด้านลบของพวกฟื้นฟู buff เลย อันแรก skill buff เพิ่มใจใช้ทักษะ skill buff นั่นเอง แล้วก็มานี้ก็คือสร้างความเสียหาย อันนี้ดีกว่า สร้างความเสียหาย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงในพื้นที่ทุกๆเจ็ดวิ ลดการต้านทานสามศัตรูไปในพื้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนศัตรูธาตุไฟเป็นไร้ธาตุ เออ มึงชนะธาตุไฟอยู่แล้วไม่ใช่ มึงทำให้ไร้ธาตุทำมะเขืออะไรวะ Jesus ลดความเร็วในการชาร์จขีปนาวุธของทีมตรงข้าม อื้อหือ ทำไมวะ combo ตัด combo ตัดขีปนาวุธเหรอไอ้หนู โอ้โห ส่วนตัวคิดว่าต้องรอ collabo แล้วล่ะ ไม่มีอะไรที่ผมอยากได้เลย ไม่ค่อยมีความอยากได้เท่าไหร่ ธาตุแสงก็รอธาตุสงสัยธาตุมืดเป็นตัวเก่งปะนี่ จี้ข้างล่าง เพิ่มพลังชีวิต ลดแร่ อัตรา skill เกียร์พื้นฐาน ใช่ไหม อันนี้เกียร์ช่องอะไรอ่ะ เกียร์ช่องอะไรอ่ะ เป็นของสายพลังด้วย ปิจิตน้ำ ปืนโจมตีรวม ความเร็วในการโจมตี อัตราการใช้ skill เป็นสายว่องไว หลบหลีก จะใช้ skill ระยะโจมตี ระยะโจมตี อื้อหือ อ๋อ Jesus เป็นของสายว่องไว เอ้ย ไหวพริบดิ เกียร์ดีสุดก็น่าจะ อืม น่าจะอันแรก สองอันนี้ก็ อันสองอันหลังก็ใช้ได้นะ เป็นเกียร์ใหม่เหรอ เป็นไปได้ไหมจะเป็นเกียร์ใหม่เนี่ย อืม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  จะเป็นเกียร์ใหม่ก็ได้นะ หวังว่าจะมาแทนไอ้นั่นแล้วกัน ไอ้เจ็ดดาวกบ เป็นเกียร์เซตหน้าร้อน เกียร์เซตหน้าร้อน อืม เกียร์เซตหน้าร้อนนั่นเอง แล้วมีอะไรมาใหม่ๆไหมเนี่ย รอเองมาทั้งหมดนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรใหม่ๆมาเลยนะ ฮัลโหล เราคงต้องใช้ Ranger เดิมๆว่ะ อือหือ ตัวก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเนี่ย ไม่ต้อง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แม่ คิดหนักเลย อยากรอธาตุอื่นไหม เผื่อธาตุมืดมา <laughs> โอ้ย หมดลมเล่นเลยว่ะ อุตส่าห์รอทั้งทั้งวันเลยเนี่ย มาช้าหน่อยวันนี้ ทำใจแล้วกัน พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะมั้งในวันนี้ <laughs> ไปดูซีรีส์มา เออ ใครได้ดูไหมใน Netflix อะ This is a Son of Anarchy โอ้โห ผมนี่แบบ ผมดูถึงซีซั่นสี่นี่ โอ้โห แม่งปัญหาเต็มหัว ดูแล้วเศร้าเลย โคตร drop โคตร down อ่ะ ผมบอกเลย เฮ้ย ซีรีส์อะไรนะมันตึงชิบหาย โคตรตึง แม่งเขาก็ช่างสรรหามาทำให้คนเราคนดูตึงเนาะ Jesus เฮ้ย อัปเดตครั้งนี้จะแค่นี้จริงเหรอ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ย ทองสอง พับ ไม่มีอะไร อันนี้สี่ชั่วโมงจะรีรีคืนนี้เอง เก็บกันด้วยนะครับเนี่ย หอคอยเนี่ย แจกกบ แจกกบชมพูหนึ่งตัวนะ กบดำหนึ่งตัวด้วย ถือว่าดีเลยแหละ สุ่มเอากบไหมว่า สุ่มเอากบไหม ถ้าเราอัพเขาขึ้นมา มันจะออกดีไหมเว้ย เอามาสุ่มไอ้นี่ดีกว่าไหม เผื่อได้กบอะไรเงี้ย น่าสนใจ ผสม เฮ้ย สเตจวิ่งมาด้วย เป็นของธาตุไฟนั่นเอง แล้วธาตุน้ำมาพอดี ฮูเวล จัดเป็นธาตุน้ำ ธาตุน้ำรู้สึกผมจะมีเยอะอยู่นะ ไปเลย ไปเลย อุ้ย โคนี่ยิงปืน ไม่มี เดี๋ยวเอ้ย อัลวิน ฮัน แล้วก็สเตลลี่ ไรเนอร์ แล้วก็โคนี่ บอสจระครับ แล้วก็เราสุคุโยมิใช่ไหมคนนี้ อ้าวเราเตียวหุย กูมาจากแพทไหนวะเนี่ย กูไม่รู้จักอะไรเลยเนี่ย ใส่เกียร์ยังอ๋อใส่เกียร์แล้ว เกียร์ไม่ได้อัพด้วย แล้วก็ไอไอนี่ไม่มีโอกาสได้อัพเต็มเลย ไม่รู้เก่งหรือเปล่าก็เลยไม่ได้อัพ สลับได้ด้วยเหรอไอ จะเป็น hyper แล้วก็ ตัวก๊อปตัวก๊อปนี่จะมีประโยชน์ไหมเนี่ย ผู้จัดการแม็ก แค่นี้เหรอธาตุน้ำเราอะ โอ้ ธาตุไม้ก็ไปไม่ได้เลยโดนตีเอ้ยนี่ไง พ่อของเราเองพ่อทุกสถาบัน โยมิ ก็บลาวไฟเอาไปกันแล้วกัน โอ้ถ้าน้ำเราก็ไม่ได้มีเยอะนะเนี่ยตัว buff วิ่งมีไหม ตัว buff วิ่งเออเราไฟเราไฟตัว buff วิ่งเป็น ตัว buff วิ่ง ใส่เจสสิก้าไม่ได้ด้วยตัว buff วิ่งจะมีไหมเนี่ย Holy shit man ตรงเต้าแค่นี้วะถ้าน้ำเราคงไม่เก่งนะเนี่ยอย่างเงี้ย ดับยากเลยได้ไหม เออยากคงจะสู้ไม่ได้วะระดับกลางก่อนแล้วกันเอาไว้ผ่านห้าร้อยก่อน สิบห้าคนน็อก ชิบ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  เก็บตั๋วก็ได้นะ ถ้าเก็บไปถึงอันดับเท่าไหร่มันจะแจกตั๋วเยอะอยู่นะ ฟู อืมเอาเรื่องเอาเรื่อง buff ของไลเนอร์เอ้ยไม่ใช่ดิใช่ไลเนอร์เออไลเนอร์ไลเนอร์ ป้าตีป้อมแตกวิ่งว้าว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 ตีทีละแตกไป วิ่งต่อ buff เดิน ไอ buff วิ่งนะไอเป็นตัว buff วิ่งเหมือนกันนะไอทำให้ตัววิ่งเร็วนะ ไอ buff วิ่งตัวหนึ่ง น่าจะตัวเดียวด้วยแล้วก็มีตัวก็เป็น ผมไม่มีตัว buff วิ่งตัวอื่นละ ฟิว เอ้ยวิ่งวิ่งโอ้โหช้าจัดเลยว่ะทุกคน เลือดไม่ลดนะเราไม่ต้องใช้หัวใจก็ได้ ถ้าน้ำเราก็มีเยอะนะแต่สู้ไม่ค่อยได้โอ้โหเสียงรบกวนจี้เซิร์ด โอ้เสียงรบกวนมาเยอะเกิน อุ้ยมีคนเข้ามาดูเพิ่มแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนหนึ่งที่มาดูครับ <laughs> ซึ่งผมไม่รู้ว่าใครจริงๆนะกดป้องกัน <coughs> เม้นได้นะครับเม้นถามไม่ได้ เม้นถามเกี่ยวกับตัวใหม่ก็ได้นะครับผมก็พอจะมีความคิดเห็นอยู่นิดนึงส่วนตัวนะ ความคิดเห็นส่วนตัวเฉยๆถ้าถามตัวใหม่นะ ต้องรอเขาเปิดข้อมูลมาเยอะๆก่อนอะอย่างผมก็ดู พี ที เค Ranger แค่นั้นแหละ รอเขาเปิดข้อมูลมาก่อน เอาวิ่งไปถึงห้าร้อยเออตาย อืม โหยเสียงแบบ เสียงรบกวนแบบ ดังกว่าเสียงกูอีกมั้งเนี่ย นี่วิ่งถึงห้าสิบเมตรวิ่งถึงหนึ่งร้อยเมตรแล้วก็วิ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรวิ่งถึงสองร้อยเมตรวิ่งถึงสองร้อยห้าสิบเมตรแล้วก็วิ่งสามร้อยเมตรแล้วก็วิ่งสามร้อยห้าสิบเมตร แล้วก็วิ่งสี่ร้อยเมตรโอ้โหเกียร์หกดาวให้เลยดีๆหน่อยก็ไม่ได้ เราวิ่งถึงห้าร้อยเมตรก็จะได้กบแปดดาวตัวหนึ่ง แล้วก็ เกียร์มีเกียร์ใหม่ไหม อันดับหนึ่ง สองแสนอ่ะสองแสนก็อันดับหนึ่งแล้วเหรอ คนวิ่งเร็วมากเลยว่ะ รางวัล ที่หนึ่งเกียร์เดิมโอ้เกียร์เดิม อืม อันนี้ตอนนี้กูโอ้โหตอนนี้คือแปดพันเลยเหรอเนี่ยไต่ตั้งแต่ตอนนี้คือขึ้นที่หนึ่งทันแล้วเนี่ย โอ้โห คงไม่มีอะไรมั้งกิววอลมีอะไรไหม ทำไมไม่รัก กิวเลด กิวเลดรับของขวัญยังจุดแลกเปลี่ยนไม่เอา ไม่ไม่ได้รับหมดแล้ว แล้วก็เหลือแค่กิววอล เราวอลกิวหรือยัง สู้กิวเขาได้ไหมเนี่ย โอ้ยตัวหนาๆทั้งนั้นเลยอะ ตัวข้างหน้าเป็นตัวฟรีเหมือนกันว่ะเฮ้ยสู้ได้ปะเนี่ย ไม่ไม่รัก อะไรขนาดนั้นครับเนี่ยเสียงรบกวนรอบข้างอะไรขนาดนั้นครับเนี่ย เสียงอะไรขนาดนั้นครับเนี่ยคุณทำอะไรเด็กครับเนี่ย ทำไมเด็กถึงร้องขนาดนั้นนะครับเกินไปอะครับ อัดคลิปทีไรเจอแต่อย่างนี้ตลอดเลยครับผมไม่ไหวแล้วนะครับบราวไฟ ไลเนอร์ อืม ตัววิ่งบัฟวิ่งเร็ว ไป เอาตัวแปลงร่างนี้ไปแทน แทนใครดีใครดีแทนไลเนอร์แล้วกัน เฮ้ยแทนตัวนี้ดีกว่า ตัวก๊อปปี้เอาไปออกตอนแรกๆเลยไปก๊อป โอเค ลุย ไหวเขาปะเนี่ยฮัลโหลพ่อหนุ่ม ไม่ใช่ว่าสู้เขาไม่ไหวนะไม่ไหวนะไม่เอานะ ชุบชุบชุบอุ้ยก๊อปมา ไม่ได้โดนพัดอีกเออโดนพัด โดนแข็ง พัดมาพัดกลับได้เวลาเดินแล้วเฮ้ยออกจากแข็งสักทีเฮ้ยมาเดินได้แล้ว แข็งเหมือนเดินแข็งเหมือนกันอืมเขากดโล่มาว่ะเขากดไฟมาว่ะตายไปหนึ่งตัว กดไฟไป เอาเลือดเอาเลือดหน่อยเฮ้ยทำงานหน่อยทุกคน โอ้ยเจาะง่ายอยู่ตีนี้เจาะง่ายอยู่ เฮ้ยเจาะง่ายนะทีนี้ ยี่สิบเก้าเวลเวลยี่สิบเก้ายังไม่เท่าไหร่ เวลยูยี่สิบเก้า แคนผมกิวผมอะอยู่ในระดับเขาเรียกอะไรดีอะ ล่างๆอะเอออย่าใช้คำว่ากลางเลยเรียกว่าล่างๆดีกว่า จะโหดขนาดนั้นก็คงยังไม่ได้โหดมากมาย ตัวผมเองก็ยังไม่ได้โหดก็เลยยังอยู่แล้ว กลาง ล่างๆเออ ล่างๆเกือบครึ่งกลางละเกือบเข้ากลางละแต่ยังล่างๆอยู่ ไหวนะทีมนี้ไหว ทีมนี้สู้ได้ ตัวก็ไม่ได้เก่งมากไม่มีตัว collabo นะครับเดี๋ยวรหัสรหัสหลัก ไอ ดี หลักไม่มี collabo ต้องรอต้องรอ ไอ ดี สามเออ ไอ ดี สามอะ collabo หลายตัวอยู่นะ แข่งกันเลยเหรอโอ้เกินไปอะครับ แข่งมาแข่งกลับไม่โกง เอาเลยก๊อปก๊อปก๊อปเออก๊อปมาแข็งว่ะ เขาแข็งว่ะ อ้าวหายอ้าวแข็งแล้วหายหมดเลย ไฟไปเลยลงไฟไปเลย ลงไฟอปาจายอปาติเทไม่ใช่ไม่ใช่คนละไฟกันแม่ ลงไฟเหมือนอาจารย์กูซะแล้ว ไหวนะตีนี้ไม่เท่าไหร่ บ่นไปเรื่อยแหละ อย่าไปฟังคนเพ้อเจ้อพูดครับพี่น้อง <laughs> ยังไม่ได้สุ่มนะครับก็ต้องรอเพิ่มโอกาสเนาะถ้าจะสุ่มก็ให้สุ่มตอนเพิ่มโอกาส แต่เกียร์ใช้ได้อยู่นะเกียร์อะไรนะ ฟองน้ำเอ้ยไม่ใช่ฟองน้ำดิห่วงยางเออห่วงยางหน้าร้อนใช่ไหม ต้องไปดูชื่ออีกทีอ่ะใช้ได้นะเกียร์เขาอ่ะ มีรถแร่มีพลังชีวิตไว้แท้งเลยแหละอันนั้นอ่ะ แท้งตัวดีเลย เขาเรียกว่าแท้งตัวเปิด ดูเกียร์นะครับ นี่ห่วงยางหน้าร้อน สายพลังด้วย สุดเอามาใส่กับสายพลังจริงๆ อันแรกดีสุดละถ้าถ้าอยากถ้าอยากได้จริงก็ห่วงยางหน้าร้อนอ่ะดี อันที่สองก็ปืนฉีดน้ำหน้าร้อนดีอยู่ ส่วนอันที่สี่เป็นแว่นน้ำ ก็ได้มาก็ดีอ่ะถ้าได้มาก็ดีเหมือนกัน อืม ฮ่ายา เพชรมีนะส่วนตัวผมอยากไปโคโลโบมากกว่าว่ะ save save เพชรไหม save save เพชรไว้โคโลโบไหมอันนี้เดือนเท่าไหร่ละอันนี้เดือน เดือนหกใช่ไหมเรา save ruby ไว้สักประมาณ สองพันหนึ่งร้อย เพชรเนาะ แล้วเราก็เก็บ สองพัน สองพันหนึ่งร้อย ruby เอาไว้เปิดช่วงแบบปีใหม่ไหมเราเซต เราเซตเกียร์ปีใหม่อ่ะผมว่า work นะเซตเกียร์ปีใหม่อ่ะมันเอามาใส่ได้ทุกตัวเลยมันทำให้เก่งขึ้นนะ กว่าเราถึงเซตเกียร์ปีใหม่เราก็สามารถทำปั้นบอสเค max ได้แล้ว เซตเกียร์ปีใหม่อ่ะมันจะมันมีระฆังอ่ะระฆังลดแร่แล้วก็ลบหลบ skill เฮ้ยลบอะไรหลบ skill ใช่แล้วก็พลังชีวิตซึ่งดีมากเอามาใส่กับพวกนี้ดีมากแล้วก็ชุดกลางเป็น เป็นกางเกงวะหรือว่ารองเท้าเป็นกางเกงอ่ะดีเหมือนกัน อันแรกก็คืออะไรนะ คาถาคือดีอ่ะเออคือดีมากนี่ ดีคาถาผู้พิเศษคริสต์มาสพลังชีวิตต้าน skill โคตรดีอ่ะดูดิเกียร์หกดาวนะนี่คือเกียร์หกดาวที่ผมได้จากปีใหม่ที่ผ่านมาน่ะดีมาก เก็บผมคิดว่าจะเก็บ ruby ruby ไว้เผื่อผมรู้สึกผมสุ่มมาได้กี่อันวะอันเนี้ยได้แต่คาถาผู้พิเศษซึ่งไอ้สองเกียร์เกียร์กลางกับเกียร์หลังอ่ะ เกียร์ช่องกลางเกียร์ช่องเกียร์แหวนอ่ะไม่มี ซึ่งดีมากมันคือเกียร์แหวนคือเกียร์ลดแร่ส่วนเกียร์กลางคือเกียร์พลังชีวิตแล้วก็สักอย่างเนี่ยคือดีมากเกียร์สามชนิดดีถ้าแล้วมันออกง่ายด้วยประเด็นอ่ะ เก็บไว้ปีใหม่มา work แล้วก็ตั๋วเนี่ย ตั๋วกาชาผมผมคิดว่า เก็บไว้ collabo ดีกว่าไหมรหัสนี้ผมไม่มีตัว collabo เจ๋งๆสักตัวมีแต่ไอตัวเดียวแต่ไอไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ไง ซึ่งผมจะปั้นบอสเคมันเก่งกว่าเว้ยบอสเคมันแบบตัวถึกอะ ถ้าเจอไม่มีตัวการบินก็คือเราตัวถึกไปแล้วก็เราเอาตัวบินเราตบเลย ตัวบินก็คือตัวการบินตัวบินคือตัวนี้ถ้าเขามีการบินก็คือเราค่อย เราเอาอาม่าออกไปเยอะๆแล้วก็บอสเคออกไปเยอะๆแค่นั้นแหละเราก็ซัดมันเลย ปล่อยตัวบินใส่แค่นั้นง่ายๆเลยออกไปอมตะแล้วก็ไปถึกๆไว้ สงสัยผมต้องเก็บตัวไว้แบบ collabo จริงๆอ่ะ หรือไม่ก็ต้องรอถ้าถ้าพี่ทีเคเขาพูดมาก็คือ อีกครึ่งเดือนอีกสิบห้าวันต่อจากเนี้ยอีกไปอีกสิบห้าวันอ่ะมันจะมีตัวมืดมาเว้ยแล้วตัวมืดอ่ะมันจะดีกว่าตัวนี้ซึ่งตัวเนี้ย ส่วนตัวผมนะผมคิดว่า มันเป็นมันยังไม่สุดอ่ะอืมมันยังไม่สุดมันยังไม่มี combo เลยอ่ะ คือแสงมืดอ่ะเอ้ยมึงเป็นแสงมืดแต่มึงไม่มี combo ตัดแร่อะไรเลย หรือว่ามึงจะเก่งล่ะเดี๋ยวไปดูคลิปก่อน ไปดูคลิป พี ที เค Ranger ก่อนอันนี้ไม่ได้ดูคลิปเขาเลยอ่ะ ก็คือ ส่วนตัวคิดว่าแย่ว่ะ มันจะจะโหดกว่านี้ โอ้โหแสงมืดเดี๋ยวดูดิแสงมืดแสงมืด แสงมืดตกลง ดูโยมิมีตัดแร่มีรัดแอคแท็กอืม โยเอออาม่ามีรัดแอคแท็กมีตัดเกิดอือตัวนี้ตัดเกิดรัดแอคแท็ก ตัวนี้ตัดเกิดเพิ่มตัดเกิดคืนแร่ ตัวนี้ตัดแร่คืนแร่อะไรอ่ะแล้วดูคุณมาใหม่คือคุณอะไร ป้องกันศัตรูทุกชนิดที่ไม่มีผลป้องกันโจมตีอะไรเนี่ยแล้วก็อะไรเนี่ยแล้วก็คุณมาบัฟ ยกเลิกแล้วก็ มา เพิ่มค่าที่จะเข้าโอ้โห มึงมึงมาเพื่อที่จะจากไปจริงๆอ่ะเออมึงมาแล้วก็จากไปเลย ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ปกติก็ปั้นยากอยู่แล้วนะอันนี้คือมาให้ปั้นยากขึ้นไปอีกอ่ะก็คือ ถ้าใครที่ชอบเอ็ดเวิร์ดนะสมมติใครชอบเอ็ดเวิร์ดนะ ใครที่ชอบเอ็ดเวิร์ดเลยอ่ะเออก็ตามใจรักก็ปั้นก็ปั้นได้ก็ไม่ใช่ว่าปั้นไม่ได้แต่มันจะช่วยอะไรไม่ค่อยได้ถ้าใครจริงจังหน่อยนะ คือมันช่วยอะไรไม่ค่อยได้เว้ยตอนนี้ แบบ ตัวนี้ก็สายโจมตีแต่ไม่ทะลุอีก ดูโจมตีกระเด็นถอยหลังนะ แต่ไม่ทะลุนะ แต่บอสเคมีโจมตีถอยหลังทะลุ ใช่ แล้วตัวนี้เป็นธาตุ สายพลังด้วย ระยะยืนเท่าไหร่วะเนี่ย ความระยะโจมตีห้าสิบ โอ้โห สายชนข้างหน้าเลยเหรอ ต้องรอดูเลือดอะว่าเลือดเท่าไหร่ ต้องรอดูคนที่เปิดได้และรีวิว เพราะเราก็ยังไม่รู้ ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะมา buff เลย อันนี้ damage เป็นพิษ แล้วก็ buff ทีม อัน skill แรก buff ทีม แล้วก็ลดการลดขัดขวางการโจมตีของเครื่องบิน เอ้ย การโจมตีของขีปนาวุธ ไอ้นี่ก็ลดพลังโจมตีพลังอาวุธ <gasps> โอ้โห หรือว่าเขาจะมา nerf อิงจะออกมา nerf พลังโจมตีขีปนาวุธเหรอ เฮ้ย ค่อนข้างเสียดายนะ สงสัยคงต้องรอแบบ ธาตุมืดมา ธาตุแสง สำหรับส่วนตัว ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวภาพแสงผมนะ ค่อนข้างกาก ไม่มีตัด ไม่มี combo ตัดแร่ด้วย ส่วนตัวผมคิดว่ากากนะ ตัวนี้ใช้ได้ หลีกล่างๆก็ถือว่าใช้ได้ เฮ้ย ท้อว่ะ จี เอ็ม ตั๋วก็ไม่ค่อยได้เก็บแล้ว แนะนำนะครับ สำหรับผมนะ คำแนะนำส่วนตัวผมเฉยๆนะ เก็บ stage วิ่ง เก็บทุกตัวเนี่ย ไอตัวพวกเนี้ย เก็บเยอะๆ แล้วก็มาวิ่งเนี้ย วิ่งฟรีก็พอไม่ต้องเสีย ไม่ต้องเสียขนนกก็ได้ วิ่งฟรีให้ไปถึงสัก รางวัลสักเท่าไหร่ดี มาถึงสักอันดับ สองหมื่น นี่ก็ได้เนี่ย อันดับ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น แล้วก็เก็บไอ้สิบสามตัวเนี่ย เออ เก็บไอ้สิบสามตัวเนี่ย ไว้โคโลโบน่าซะ เอาไว้โคโลโบน่า เขาแจกห้าตัวไม่ใช่เหรอเนี่ย เนี่ยแจกห้าตัว แล้วก็วิ่งได้อีกตัวมา คือเก็บไว้โคโลโบน่า เชื่อผม เก็บไว้โคโลโบน่าซะ ไม่ไอสุ่มตัวดีๆดีกว่า หรือไม่ก็รอท่าแสงมาก่อน เดี๋ยวท่าแสงมาเราค่อยไลฟ์ ไลฟ์ ไลฟ์อีกที แม่งมาบ่นจอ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 ละ โอเค คลิปนี้ก็คงจะ ไม่ไลฟ์นี้ก็คงจะแค่นี้แหละ มาบ่นให้ฟังแล้วไม่มีอะไร ก็มีแหละ ก็มีอะไรดีนิดนึง แต่ก็ไม่ดีขนาดนั้น ทำใจละ เอาไว้ เอาไว้มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟัง ถ้า ถ้า ถ้าผมถึงนะ โอเค บาย